สวัสดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ก็กับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับ บรรยากาศเช้าๆ อยู่บ้านต่างหล่างครับพี่น้อง ผักพายบ่าวสุกบ่กินบ่เฮือนนี่ ผักกันจองบักงามหนึ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ แบบหลาย ของปลูกเพิ่นหลายหลาย ก็กล้วย นี่ละ แบบ อันนี้ของแท้เนาะ ก็กล้วยหัวสิไคร้ บ่อึดแต่หม่องกิน บักมี่ บักมือ หน่อไม้ก็มีตัวนี่ ว้าว หน่อไม้นะ บักอีหยังน้อ ต้นหยัง ป๊าด กล้วยเครือนี่พี่น้อง ทรงสิเครือใหญ่อยู่ ไปเบิ่งป้ากับลุงเพิ่นเกี่ยวข้าวตั้งแต่เช้าพี่น้อง นี่ 7 โมง บักกะทัน สุกแล้วตัวนี้ หน่วยสุกก็มี หน่วยทันได้สุกก็มี เอาไปขายตลาด นี่พี่น้อง คือบ่โฟกัส โอ้ย บักหลายก็พุ้นน่ะ จะแม่นเอาแต่เช้าเนาะ
แต่ตี 5 ตี 5 พุ้นได้
ป๊าด บ่เกี่ยวข้องูเนาะ
โอ้ย มีแต่งูตัวสั่นอยู่ในนี่ตรงเดียวนี่แล้ว
เอาพุ่น
โอ้ย แต่ลงมาตั้งแต่ตี 5 ครึ่ง โอ้โห แม่ติ ป่าไปอยู่ ข่อยก็ตามหลังนะ โอ้ย
เอาลุงคือเกี่ยวแนวนั้น
ลุงเราถนัดแนวนั้นเด้
บ่
ถนัดแบบนั้น ก็เลยมาจับแบบนั้น สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สิแล้วแหละ
แล้วไฮ่
พอดีแล้วไฮ่นี่ก็ขึ้น
ม่วนเป็นจุ่มเป็นจุ่มอะ เป็นหยังคือบ่เกี่ยวนี่ บ่ทันได้สุกเหรอ
บ่ พอแล้วบ่ตัดเนาะ มันหนู มันแบบว่า มันกกหน่อย เดี๋ยวมันสิตัดห่วงมัน มันจะว่าเอาไว้เกี่ยว ไว้เกี่ยวเอาจังซี่ นี่ก็ตัดได้แล้วนี่
แล้วไปงานเหรอติ
อีพ่อแล้วเขาก็ตัด
อีพ่อน่ะบ่
จักเด้ ขึ้นไปบางอย่างนี่ ไปดอกบ่
สิได้ค่าแล้วแล้วได้ สิได้ค่ากาแฟ สิได้ค่าปี้เครื่องบินเมืออีกแล้ว พี่น้องเอ้ย
ก็สิเก็บบักทันไปขายเอาดอก บักทันบักหลายหนึ่ง
หลาย
กำลังสุก
นะ พอดีกินนะคะ
ใกล้สิหมดแล้ว ใกล้สิหมดแล้ว แล้วก็ไปดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟ จนเหงื่อห้ำออกพุ่นละเฮ้ย
จังได๋ลุง คายบ่
เขาใส่เสื้อนี่บ่
ใส่เสื้อนี่มัน
อ๋อ
มันหักฮ้อน เสื้อกันฝน
เอาให้แม่เสือนี่ ให้เสือนี่ให้มันสิ
ไปถ่ายเอาก้นข่อยบอกระวังไม้เด้อ
โอ้ บ่เห็นดอกรุ่นนี่
ไม่ ก็อยากให้ถ่ายหั่นละ
ทางนี้บ่เฮ็ดฟอนข้าวเนาะ
ฮะ
ฟอนข้าว
แนวใดฟอนข้าว
ข้างโลดเนาะ
เฮ็ดแนวใด
บ้านข่อยเนื่องเด้ เนื่องตอเฟียง เออ
เอาสิ
เออ แม่น
มันตอมันสั่น
ตอมันสั่นคือว่า <laughs> เอาวางโลด ตอเฟียงบ้านข่อยมันซ้ำ อัน ซ้ำข้อขาพี้ มันสูง
เออ ตัวนี้มันแนวต่ำ
ข้าวมัน
ข้าวอันนี้ได้นี่ ข้าวเบ้านะว่ามันวัดได้นี่
บ่
แม่น
บ่คือเตี้ย
มันเป็นแนวเตี้ย
บ่ เขา อ๋อ ข้าวอีเตี้ย
อยู่บ้านเอิ้นข้าวอีเตี้ยบ่
แม่น
เออ ข้าวอีเตี้ยเนาะ
แม่น ธรรมดา มัน ถ้าข้าว กข 6 อะมันสิสูง นาเจ้ามันงามอยู่แล้ว
แม่น ข้าวเตี้ยเขาเห็นเขาก็อยากได้อยู่นี่ เพราะว่ามันงาม อยู่พุ้นเขานิยมใส่บ่
เป็นบางหม่อง ส่วนใหญ่เขาก็ใส่ กข 6 เลย
อ๋อ
กข 6 มัน มันฮวงใหญ่กว่านี้เด้
โอ้
อันนี้ข้าวหนักแม่นบ่
แม่น
เออ ข้าวหนักกว่าข้าวบ้านเจ้า
ข้าวหนักแล้วก็หมากมันหลายหมากน้อยดี
แม่น
เขาเจ้าว่ามันได้น้ำหนัก
แม่น ข้าวมันหนักอีหลีนั่นแหละ ข้าวอีเตี้ยน่ะ ข้าวแบบหนักคือข้าว กข นั่นล่ะ แต่ว่าฮวงมันสิน้อยกว่า กข
เขาว่ามันคัก เวลาอันนี้ ข้าวงามมันก็บ่ล้ม
แม่น มันเตี้ย
เวลาพายุมา
แม่น แต่ว่าข้าว กข 6 นั่น นิดเดียวเท่านั้นล่ะ อย่าล้มเท่านั้นล่ะ
คันข้าวซุมนั้นค่ะมันอันนี้ มันล้มแล้วมันตัดบ่ได้
แม่น
บ้านเฮาอาศัยตัดคักนี่
ข้าวอีเตี้ย ฮวงมันสิงามอยู่ มันมีน้ำหนักกว่าข้าวบ้านเจ้าอยู่
แม่น มันตึงเบิดซุมใน
คือว่า
ตึงเบิดซุม
อีหลี
คัก
คนอยากได้ติ
เฮ็ดขาย ไผเห็นก็ออนซอน
แม่นบ่
ไผเห็นก็ โอ้ อยากได้แนว เขาจะย่างไกล
จั่งเบิ่งว่า จั่งว่าเอาไปสีกินเบิ่งว่ามันสิคักบ่
ไปสีหั้นอยากแข็ง
บ่
แม่น คันไปสีโฮงสีเจ้านะ มันได้ขัดนะ
มันก็สิอ่อน
แม่น
เพราะมันได้ขัดข้าวขาว
แม่น มันอยากแข็ง บ่อ่อนปานใด
มันต้องเอาไปขัดโรงสียางไงอะ เออ โรงสีคำหยาดเด้อ
โอ้ ขี้คร้านไปสี
ไกลเนาะ
เขาทำไมนี่ โดย ไปเมือ เมือ เมือ ลูกเมือ
ไปเมือ ไป ไป มาพี้มา
ไป ไป มาลูกมา
ไปนั่งอยู่คนเดียวอยู่เถียงพู้น
นั่งเล่นโทรศัพท์
อ่ะ นิดเดียวลง นิดเดียว เขาก็บ่ได้เกี่ยวโดนแล้วเด้ 10 ปีแล้วเด้
ปีละ
ว่าไม่น 20 ปีแล้วบ่บุ ตั้งแต่ 20 พู้น
ลองบ่ ลองบ่
สบายดีพี่น้อง
คือกัน คือกัน
โอ้ บ่ได้เกี่ยวโดนแล้วเด้
บ่ยากดอก มันมีพื้นฐาน
ลูกชาวนาไปใส่ก็ว่าตายนะ
เออ
เขาใกล้สิจบแล้ว เพิ่นก็แล้ว แล้วเพิ่นก็สิลงมา เพิ่นก็สิลงมา
มีพื้นฐาน
มันมีพื้นฐานนี่แหละ เกือบบ่ยากดอก แต่มันต้องใส่ถุงมือนะ
ต้องใส่ถุงมือมันจั่งอันนี้
แต่น้อยๆ บ่มักใส่ดอก เพราะว่า
เกะกะ
มันเกะกะ ມັນເຮັດກ່ອນຍາກເນາະ.
ແມ່ນ ມັນຕໍ່ສັ້ນເດ້. ແຕ່ວ່າຕົກລົງກະຢ່າງມັນແຫຼະ. ເຂົາວ່າຂາຍເນາະ ເຮັດຂາຍເນາະ ເຂົ້າອະດີເນາະ. ມັນກະບໍ່ໄດ້ແຊບຫັ້ນນະ ແຕ່ມັນນະໝາກຫຼາຍ.
ມັນໄດ້ນ້ຳໜັກເດ້.
ແມ່ນ ໝາກຫຼາຍ ເຮັດໄດ້ນ້ຳໜັກຫຼາຍ.
ແຕ່ວ່າເຂົາໄປເອົາໄປສີຢູ່ບ້ານ ເຂົາກໍວ່າ ເຂົາ
ກິນແຊບຢູ່ບໍ່?
ເອີ ຖ້າມັນແບບ ມັນເປັນໂຮງສີອັນທີ່ເປັນຢາງ
ເອີ
ໃສ່ຢາງຂັດ ມັນກໍເລີຍນຸ້ມ. ຖ້າໂຮງສີນ້ອຍອະ ຢາງມັນແບບວ່າກໍຂັດບໍ່ຄັກນະ.
ກໍກິນໄດ້ຢູ່ ກໍບໍ່ອ່ອນບໍ່ແຂງ ກາງໆ. ເຫັນແມ່ເອົາໄປສີ. ໂອ້ ກ່ຽວເປັນແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ເຖົ້າ <laughs> ເຖົ້າເພີຍ ຈັບຂຶ້ນນະ. <laughs> ເນີ້ຍ ເຫັນບໍ່? ແປັບດຽວພີ່ຕໍ່ເຮັດແຮງໄວ <laughs> ຂ້ອຍເຮັດແຮງຊ້າໆໜຶ່ງ.
ຢ່າສູ້ນະ ຢ່າສູ້ນະ ເຮັດໃຫ້ເຮົາເບິ່ງຍາກນະ.
ມັນກໍເຂົ້າມັນອັນນີ້ເນາະ ມັນໜ້ອຍ. ຖ້າເຂົ້າ ກຂ 6 ນະ ສອງກໍນະ ປວດມືເປັນປວດເດ້.
ບໍ່ ໜັກ
ມັນໜັກ.
ເອີ ເອົາມາປູກໄວ້ກິນເນາະ ເຂົ້າ ກຂ 6 ນີ້.
ເຢ້ ແລ້ວລະ.
ເອີ ແນວ ກຂ 6 ກໍບໍ່?
ຍັງແມ່
ໂຕນີ້ເຂົ້າອີຫຍັງຊັ້ນລະ?
ເຂົ້າອີເຕ້ຍ.
ເຂົ້າອີເຕ້ຍ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ ບໍ່ ເຂົ້າ ກຂ 6 ມັນສູງບໍ່?
ມັນສູງ ແຕ່ວ່າມັນກໍໜັກຄືກັນແຫຼະແມ່.
ມັນບໍ່ຫອມບໍ່?
ບໍ່ຕາຍລົງ.
ເດ້
ກ່ຽວເຂົ້າເປັນຢູ່ບໍ່?
ແລ້ວ
ບໍ່ເປັນຈັ່ງໃດຈົນແລ້ວ.
ໂອ້
ຈະເປັນຄັກເນາະ.
ມາ
ພຸ້ນແລ້ວບໍ່ໄດ້ແລ້ວເດ້ຫັ້ນນະ.
ບໍ່ຕ້ອງລົງມາ.
ຂະໜາດເພິ່ນເປັນຈັກເພິ່ນຍັງເຊົາກ່ອນເຮົາ.
ມາພີ້
ຂອບໃຈຫຼາຍ
ໆ ມາພີ້.
ນີ້
ເອົາໄປຈັ່ງໃດເນາະ ໃຫ້ມັນແລ້ວເລີຍເນາະ.
ອຸ້ຍ
ເອົາອີກແລ້ວ ກິນນະ ມາ.
ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່?
ເອົາ ກິນບໍ່ໝາກອັນນີ້ ເອົາໄປ ໝາກຫຸ່ງບໍ່?
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຕັດພາບມາອີກເທື່ອໜຶ່ງກໍ 8 ໂມງກວ່າເນາະ ຊິ 9 ໂມງ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ບັກກ້ວຍໃຫຍ່ພິລຶກພະໂລ ກ້ວຍເພິ່ນເຕັມບັດໜຶ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຄູສາ ໜອງສາເພິ່ນ.
เดี๋ยวสิหยิบกิน งามอีหลีพี่น้อง ไปเฮ็ดกล้วยบวชชีเนาะ มันสิแซ่บ ห่อข้าวต้มนั่นแหละ เบิ่ง กินกล้วยสุก กล้วยธรรมชาติพี่น้อง ใจแดงอีกเด้อหั่นน่ะ หวาน ขนาดทันได้เทียปานใดเนาะ ทันได้เทียก็คือทันได้สุกแฮงปานใดพี่น้อง เมื่อเช้าลุงป้าเพิ่นไปเกี่ยวข้าวแต่เดิกๆ พี่น้อง ก็ตี 5 ครึ่ง มื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิตัดบ่นะครับ พ่อบ่าวสุก เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมีงานดองเนาะ มีงานดองอยู่บ้านต่างหลางครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปถ่ายอยู่ ไปเบิ่งคลิปหน้า <coughs> งานดองน้อยๆ ครับพี่น้อง <coughs> เด็กน้อยอายุ 12 เนาะ กับผู้บ่าวอายุ 28 29 เนี่ย เดี๋ยวจั่งสิไปเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ ว่างานดองสมมาผูกแขนทางลาวเนี่ยเป็นแนวใดนะครับ เป็นดองบ่ใหญ่นะครับ เป็นดองน้อยๆ ตอนนี้ก็ลมว่อยๆ เด้พี่น้อง แต่ว่ามันยังแดดอยู่เนาะ แดด ยังกลางเว็นฮ้อน ยังกลางคืนแบบอากาศดีเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ลมพัดว่อยๆ บักกล้วยน่ะแบบมีทุกกอเด้พี่น้อง พู้นจนฮอดเถียงผ้าใบสีดำๆ มีแต่กอกล้วยเด้หั่นครับ กล้วยเคียอยู่ เครืออยู่นี่ เครืออยู่ไอ้กอนี่ครับพี่น้อง นี่ บักใหญ่หนึ่ง ผมเห็น แล้วมันก็เป็นไล่ๆ ไล่ๆ กันเนาะ ถ้าเป็นอยู่ไทยอันว่า โอ้ ซ้ำสิขายเอาเงิน กล้วยหวีละ 30 หวีละ 30 40 บาทเนาะ บรรยากาศบ้านบ่าวสุกบ่าวน้อยนี่พี่น้อง ลมพัดโซยๆ อะ ใต้ต้นอันซ้ำสาแฮงร่มเย็นครับ มาบัดนี้หม่องอยู่หม่องเซาบ่อึดครับ เย็นอีกเด้พี่น้องแถวนี้ เย็นสำบาย ลมพัดอยู่เบิดมื้อ เก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวสวยๆ สิพาไปเบิ่งเขาแห่เขยเนาะ เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้สิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะเนาะ เก็บบรรยากาศนะครับ บ้านบ่าวสุกนะครับ บ้านบ่าวหน่อย บ้านสาววันเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อุ้ย บุ้มคือหน่อดำค่ะ มันต้องหันหน้าใส่แดดเนาะ เนี่ยครับพี่น้อง ลุงเพิ่นกับป้าเพิ่นเลยมักเนาะ เพิ่นอยู่ซอยบ่าวสุก แม่บ่าวสุกเกี่ยวข้าวอีก 2 มื้อเนาะ มื้อนี้ก็มื้อที่ 2 นอนอีกคืนหนึ่งนะครับ โอ้ บักเขือบ่คือหน่วยใหญ่แค่นั้น ของปลูกของฝังเพิ่นก็เต็มเลยนะ เหลือเป็ด เป็ดพี่น้อง เป็ดตัวไทยเปิดคลิปไปแล้ว ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวสิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง ThorUbon KhonBanKhame นำพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่ข้ามโฆษณาเนาะ เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปยามแลงเพราะว่าสัญญาณมันบ่ค่อยดีครับพี่น้อง อยู่นี่หลัก 5 เนาะ ผมใส่ กะผมลงไปแล้วมาเช้าเนาะ จังใดกะฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อพี่น้อง บ่ข้ามโฆษณาครับ สำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย